สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทย ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายของบทที่ 11 ที่เราได้เรียนรู้เรื่องสระอำกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านสะกดคำเพื่อทบทวนคำที่เราเคยรู้จักกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทบทวนพร้อมกันกับคุณครูแต้วอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการสะกดคำสระอำนั้นหรือสระอำนั้นมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ กอำกำ ยอำยำ กำยำ กำยำนะคะก็จะแปลว่าแข็งแรงนั่นเองนะคะ ร่างกายกำยำแข็งแรงนะคะ ทออำทำ ดออีดี ทำดี สออีสี ดออำดำ สีดำ นออำนำ มออามา นำมา เลข5ไทย ลออำลำ ห้าลำ กออำกำ มออือมือ กำมือ เลข2ไทย คออำคำ สองคำ ฉออำฉำ ฉออาฉา ฉำฉา ฉำฉานี้นะคะก็เป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะที่จะมีลักษณะใหญ่มากเลยนะคะ ก็เรียกว่าต้นฉำฉานะคะ เป็นชื่อต้นไม้ค่ะ รออะระ บออำบำ ระบำ สออำสำ ลออีลี สำลี ดออำดำ นออานา ดำนา คออะคะ มออำมัม คะมัม คอโอโค ดออำดำ โคดำ ขออำขำ ดออีดี ขำดี มออามา รออำรำ มารำ จออำจำ ปออีปี จำปี จบไปแล้วค่ะเด็กๆ ง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังอ่านสะกดคำยังไม่คล่องนะคะ ดูคลิปนี้แล้วอ่านตามคุณครูบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะอ่านได้คล่องเองค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูแต้วขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ